สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับ chulabook review ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะมารีวิวหนังสือวรรณกรรมของอเมริกันกันค่ะ เป็นหนังสือที่ถูกดัดแปลงเป็นละครบรอดเวย์ด้วย แล้วก็ถูกทำเป็นภาพยนตร์ด้วยนะคะ นั่นก็คือตืดๆเล่มนี้ค่ะ The Wonderful Wizard of Oz ค่ะ ซึ่งเป็น MinaLima edition ฉบับภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งเนื้อเรื่องนะคะก็แต่งโดยแอลแฟรงค์บอมค่ะ ภาพวาดนะคะก็วาดโดยคุณมิราโฟรามีนานะคะ แล้วก็คุณเอดูอาโดริมานะคะ ซึ่งเป็นศิลปินผู้วาดภาพแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับ MinaLima ค่ะสำหรับเรื่อง Wonderful Wizard of Oz นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเด็กหญิงที่ชื่อว่าโดโรธีเขาเนี่ยพลัดหลงไปที่ดินแดนมหัศจรรย์แห่งหนึ่งค่ะ และเขาเนี่ยต้องการที่จะกลับบ้าน ก็เลยเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากพ่อมดออซค่ะ และระหว่างทางนะคะ เขาก็พบกับเจ้าหุ่นไล่กาที่อยากจะมีสมอง ได้พบกับเจ้าหุ่นกระป๋องที่อยากมีหัวใจ และก็พบกับเจ้าสิงโตขี้ขลาดที่อยากจะมีความกล้าหาญค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ แต่ละคนเนี่ยจะสมความปรารถนาที่ตัวเองตั้งใจไว้หรือไม่ ติดตามได้ใน The Wonderful Wizard of Oz เล่มนี้ค่ะ และเรานะคะก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูเนื้อหาภายในเล่มมันจะสวยสมการรอคอยน่าสะสมขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับภาพในเล่มก็คือสวยน่าประทับใจแล้วก็น่าสะสมมากเลยใช่ไหมคะ ราคาเพียง เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ chulabook ดอท คอม แล้วก็หน้าร้านทุกสาขาเลยนะคะอ่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เราก็ยังมีเซ็ต MinaLima edition ให้ทุกคนสะสมอีก ไม่ว่าจะเป็น Beauty and the Beast Pinocchio Alice in the Wonderland Little Mermaid The Jungle The Secret Garden ซึ่งสามารถสั่งซื้อได้ที่ chulabook ดอท คอม แล้วก็หน้าร้านทุกสาขาเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ